สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม TONCAPGUN นะฮะอยู่กับเจ้าปืน The Ringer นี่ฮะ นี่ปืน The Ringer นะครับอ่าเป็น Made in Japan นะครับ นี่ ดูนะฮะ American The Ringer นะครับ นะฮะเป็นโมเดลสองนะครับ นี่ Made in Japan No China นะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียม ที่ไหนล่ะ <laughs> เห็นเป็นสีเงินเงินอย่างนี้ฮะมันคือเป็นพลาสติกนั่นเองครับผมก็เนี่ยเป็นพลาสติก ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กได้นะฮะก็แต่ว่าก็มีความแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะก็เป็นพลาสติกที่ทำสีเป็นแบบ เงินเลย เห็นไหม ดูดิ เงาวาวับเหมือนเป็น เหมือนเป็นเหล็กเลยนะอืมมันทำดีนะ ญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ได้มาแค่กระบอกเดียวนะฮะตัวนี้ก็กะว่าจะเอามันมาถอดถอดแบบออกนะฮะ ดูโครงสร้างนะครับแล้วก็ ลองทำดูนะฮะ เป็นในแบบฉบับของ TONCAPGUN นะครับผมนี่ ดู นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวดู ดูไกลปืน แข็งแรงมาก สปริงเขาทำมาดีมากเลยครับบอกเลย นี่สปริงไม่ว่าจะไกลปืนหรือว่าจะเป็นนกสับนะเดี๋ยวดูนะ นี่ดูดิง้างมันโคตรไกลอ่ะ ห่างกันมากเลย เดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียง นี่เห็นไหม ตีแรงนะบอกเลย นี่ ตีแรงก็ตัวนี้ก็จะมีน็อตให้ขัน สามจุดแล้วก็มีเป็นเป็นบล็อก อีกสองจุดนะก็จะแกะ ปืนออกมาได้นะครับนี่ประมาณนี้ ก็นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงกลางนี่ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นโบโบนะกวงๆแล้วไม่มีอะไร ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใส่ลูกแก๊ปสีแดงใช่ไหมเอาไว้เล่นยิงแบบปั้งๆให้มันเสียงดังเฉยๆนะก็ ก็ว่าเดี๋ยวจะตัดตรงนี้ออก เนี่ยจะตัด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 ตรงนี้ เนี่ยตัดตรงนี้นะออกมันก็จะรูตรงนี้ก็จะโบกว้างๆพอมันกว้างเสร็จปุ๊บเราก็จะทำ เป็นปลอก ปลอกลูกปืนขึ้นมานะ แล้วก็ใส่ลูกแก๊ป สีแดงๆเม็ดแดงๆใส่เข้าไปที่หลังตูดแล้วก็ดันเข้าไปที่นี่นะแล้วพอเวลาเราง้างขึ้นนกเสร็จเรียบร้อยปั๊บกดยิงมันก็จะโป้งเข้าไปตี ไปตีตูดตูดปอก ปอกแก๊ปมันก็จะดังนะฮะก็จะสามารถใช้งานได้นะ ตัวนี้ถ้าจะทำให้มันยิงได้ก็สามารถทำได้แต่ว่ายังไม่ทำนะฮะเราจะนี่คือตัวต้นแบบไงมีแค่ชิ้นเดียว อ่ะฮะ โอเคไหม มีแค่ชิ้นเดียว ดังนั้น เราจะต้องรักษาไอ้ตัวนี้ไว้ให้ได้ก่อนนะฮะ ด้วยการเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปแกะแบบออกมาเป็นภาพสามมิตินะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำอะไรต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ในเบื้องต้นคือก็จะประมาณนี้ นี่ จะยิงได้แค่นัดเดียว ก็คือจะไม่เหมือนกับ Derringer ที่รุ่นก่อนที่ทางร้าน TONCAPGUN เคยทำนะ ที่มันสามารถแบบหักลำกล้องลงมาได้นะ เนี่ยที่มันบิดบิดลำกล้องออกมา แล้วใส่ได้สองนัด ใส่ลูกแก๊ปได้สองนัด อ่า อันนี้ก็คือถ้าเป็นโมเดลของญี่ปุ่นแบบนี้ ก็จะใส่ได้แค่นัดเดียวนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่ว่าในเบื้องต้นนะฮะ ก็ทางร้านก็จะทำโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ ในรูปแบบของสามมิตินะฮะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะทำบล็อกแล้วก็หล่อนะครับผม ประมาณนี้นี่ Made in Japan นะฮะ ของดีมีน้อยฮะ ตัวนี้มีมาก็แค่กระบอกเดียวนะ ไม่ได้เอาไว้ขายนะตัวนี้ ตัวนี้เอามาโชว์ให้ดูก่อนนะฮะ ว่านี่คือตัวต้นแบบของ Derringer ที่ทางร้าน TONCAPGUN จะผลิตนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ ว่ายอด Subscribe นะฮะ กับยอดผู้ติดตามเนี่ย ยอดดูเนี่ย มันมันเยอะแค่ไหนนะ ถ้ามันเยอะเนี่ย ก็คงจะคุ้มค่าแก่การเอาไปทำนะฮะ แต่ถ้ายอดมันน้อยก็ก็พักมันไว้ก่อน นี่ ก็สะสมก็วางไว้ก่อน ยังไม่ต้องทำมันนะฮะ ก็จะทำมันตอนที่ <laughs> เอ่อยอด ยอดผู้ติดตามได้เยอะๆแล้วนะฮะ นี่ประมาณนี้ หรือว่า เดี๋ยวดูตามกระแสการเรียกร้องก่อน ถ้าเด็กๆสนใจกันเยอะนะฮะ หรือว่าคนชอบอยากได้เอาไปสะสมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ทางร้าน TONCAPGUN ด้วย เห็นแล้วล่ะบางคนกดมาดูเฉยๆแล้วก็ผ่านไปนะฮะ ไม่กดติดตาม อาจจะคอนเทนต์ไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็จะจะจะผลิตมาอีกเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะหาปืนแก๊ปเอาไว้เล่นยิงเล่นกันสนุกสนุกขำๆนะ ให้แค่เสียงดังเฉยๆนะ ไม่ให้เกิดอันตรายนะ ก็จะหาแบบนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม อ่ะโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสำหรับวันนี้ ตุ้ยตุ้ยสวัสดีครับ